Ladies and gentlemen, we have another exclusive interview with one of our success cases of Fast English students นะครับ ก็ ขอเชิญคุณไวโรจน์อารัญยอังกูลนะครับตบมือคุณไวโรจน์นะครับ มาละโอ้โห นี่มาแรงนะหน้าโงเฮงใช้ได้นะ ดวงตาประกายแวววับนี่เอาจริงไม่ธรรมดานะครับเดี๋ยววางไว้ก่อน โอ้โหเพราะคะแนนอยู่โอเวอร์มากๆเลยนะครับ อยากถามว่าสอบTOEFL IBT เนี่ย สอบเป็นครั้งที่เท่าไหร่ครับ
ครั้งที่สองครับ
ครั้งที่สองนะฮะครั้งแรกในสอบนานหรือยังครั้งแรก
2 อาทิตย์ก่อนครั้งที่สองอะครับ
สองที่กองที่สองเอาจริงนะฮะไม่ธรรมดา ครั้งแรกได้คะแนนเท่าไหร่เอ่ย
104ครับ
ก็เกินอยู่แล้วใช่ไหมตบมือหน่อยครับ <laughs> โอ้ยมาแรง Have you heard that ครั้งแรก104ไม่ธรรมดานะฮะเรียน grammar บ้างเปล่าครับ
เรียนทั้ง grammar ทั้ง TOEFL เลยฮะ
grammar ต้องเรียนไหมคิดว่าพูดตรงๆมาเลย หลายคนอยากจะรู้มากเลยนะบางคนเขาเรียนเฉพาะ TOEFL อย่างหนึ่งแล้วก็ซ้ำ TOEFL อย่างเงี้ยกับ grammar TOEFL in your opinion เนี่ยคิดว่าอันไหน ยิ้มอาจารย์หน่อยสินะ
ครับ
พูดอะไรนะจะตั้งใจฟังนะ I'm scared anyway แล้ว grammar จำเป็นไหม
จำเป็นครับเพราะว่าจริงๆตอนแรกผมเลือก TOEFL ก่อนเพราะเข้าใจว่า grammar คงไม่จำเป็นเหมือนกันแต่พอเรียน TOEFL แล้วก็รู้เลยว่าคือ grammar มันคือพื้นฐานของทุกอย่างอะฮะคือถ้าเกิดไม่เรียนมันยังไงก็ไม่ได้
อ้าวก็เราเคยเรียนมาตั้งแต่เด็กแล้วอ่ะนะทำไมต้องมาเรียนที่นี่อีกอะที่นี่ไม่มีอะไรแปลกใหม่เหรอไม่มีอะไรสำคัญเหรอ รู้จะฟังอะไร
คือ นะคือ25กฎนี่คือมันสรุปครบทุกอย่างแล้วอะครับ ใช่ครับคือก่อนหน้านั้นคือผมก็จริงๆเป็นคนที่ไม่ชอบ grammar เลยรู้สึกว่าคือมันเรียนมาแล้วไม่เคยเข้าใจเลยแต่ว่าพอมาเรียน grammar 25กฎใช่ไหม <laughs> พูดถูกใช่ไหมครับ
<laughs> Oh my God, my God, I'm losing confidence now. <laughs> You can read my mind. Go on, okay? Don't stop, okay?
ครับก็รู้สึกว่าคือมันสรุปความรู้ทุกอย่างให้อยู่ในเป็นระบบที่สามารถที่จะจำได้ง่าย
แล้วจะอธิบายชัดเจนไหม
ชัดเจนครับ
โอ้ใช้ได้นะ anyway ก็ถือว่าเก่งมากๆ แล้วก็สอบครั้งแรกร้อยเท่าไหร่นะ
104
104เท่ากับกี่คะแนนประมาณ ดูว่าเช็คหน่อยซิ104เท่ากับกี่คะแนนนะ anyway คือว่าครั้งแรกจริงๆก็คือได้รางวัลแล้วไม่พอใจไปสอบครั้งที่สอง2อาทิตย์เท่านั้นโอเคไม่พอใจครั้งที่สองได้กี่คะแนนครับ
ได้108ครับ
ตบมือหนะครับ 108 my god ไม่ตลกนะเท่า 627 ที่อันนี้ยิ่งใหญ่ก็คือนะครับเป็นเลยครับต้องสอบนะครับ converse ครับ speaking ด้วยนะครับ และอยากรู้ว่า reading เต็ม 30 ได้กี่คะแนนครับ reading
ได้29ครับ
ตบมือนะครับ 29 ได้ยินไหมนะยูมีเทคนิคอะไรในการที่จะฝึก reading ถึง 29 ที่สูงมากนะเพราะอาจารย์ไปสอบก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ 30 หรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่29นะโอเค มีเทคนิคอะไรบ้างที่จะ share with the rest of our class here?
ก็ผมว่า basic ที่สุดก็คือต้องพยายามหัดอ่านให้เยอะครับคืออย่างผมเองนี่จะปกติจะค่อนข้างอ่านภาษาอังกฤษค่อนข้างเยอะอยู่แล้วครับ
เลือกมาจบจาก field อะไรครับ
จบ วิศวะคอมพิวเตอร์ครับ
โอ้สนุกแน่จากที่ไหนอะ
จากลาดกระบังครับ
เต็มภาษาอังกฤษ10ก่อนมาเรียนที่นี่ให้ตัวเองเท่าไหร่
อาจจะประมาณ6แล้วครับ
บอกมาเลย 6ว้าวตบมือให้ดรบุญนะครับเดินบังเลยนะ ไม่ธรรมดานะ ไม่ว่าคะแนนนี้ระดับโลกแล้ว ไม่ใช่ CBT ไม่ใช่ paper based เป็นนะครับ IBT anyway โอ้เก่งมาก มีเทคนิคอะไรบ้างในการอ่าน เวลาอ่านมีภาพไหม
ต้องมีเลยครับ
ต้องมีครับ you heard that ทำไมต้องมีนะครับ
เพราะว่าคือถ้าเราไม่มีภาพเนี่ยบางทีเราอ่านเป็นประโยคประโยคเนี่ยเราเข้าใจแต่พอพวกที่เขาถามพวกที่เป็นสรุปหรือว่าเป็นพวก ให้เราตีความเนี่ยเราจะมองไม่ออกเลยว่ามันเป็นช้อยส์ไหนครับ
ว้าวนะ anyway ถ้าดูจากรูปผิวพรรณสันฐานบุคลิกภาพเนี่ยเนื่องจาก field ของ engineering ต้องใช้สมาธิเยอะอยู่แล้วเนี่ยก็เลยค่อนข้างจะสมาธิดีเก่งมากส่วนต้องมีศัพท์ไหมที่หนึ่งต้องมีภาพฟังนะไม่มีภาพไม่ต้องคุยกันจริงไหม
ใช่ครับ
เพราะมันจะเห็นชั้งชั้งมันชิ้นชิ้นมันจะไม่เห็นภาพรวมโอเคชัดแล้วนะถ้าไม่มีภาพไม่ต้องคุยกัน the end โอเคแล้วก็ทำไงถึงมีภาพอ่ะ ปกติมีหรือเปล่าหรือไม่มีหรือเพิ่งมามีหรือว่ามีมานานแล้วหรือกำลังจะมีนะ
ปกติพอมีอะครับแต่ว่าคือเดิมทีไม่ได้สังเกตว่าส่วนนี้มันสำคัญนะครับแต่พอมาเรียนพออาจารย์สอนนี่ก็คือพยายามที่จะเหมือนกับใช้ฝึกส่วนนี้ให้มากขึ้น
ไม่ได้สังเกตโอ้โห มันมาเองเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ชัดไหมชัดเลยใช่ไหม
ชัดเลยครับ
แค่ make a little effort ทุกคนอยากintervene เลยสวดมนต์บ้างป่ะ
สวดครับคือจริงๆก่อนหน้านี้ตอนที่มาเรียนผมยังไม่ได้สวดนะครับแต่ว่าคือก็
ไม่รู้เรื่อง
เคยคิดมาตลอดว่าอยากจะสวดแต่รู้สึกว่าโหมันยากเหลือเกินเยอะ
ยากแล้วมาอยู่ดีสวดอ่ะ
คือพอดีตอนนั้นมันมีเหตุนะครับพอดีตอนช่วงใกล้ๆสอบผมรถชนหนึ่งครั้งก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยอยากจะสวดมนต์ก็เลยเริ่มหัดสวดขึ้นมาแล้วก็สวดมาเรื่อยๆสักพักมันก็ได้
ไม่เป็นไร โอ้ อ่า ได้เองมาแล้วหลวงพ่อช่วยนะในหลังจากอุบัติเหตุก็
เลยครับ
heal นะฮะ feel good comfortable แล้วก็สามารถที่จะปรับตัวได้ปุ๊บเนี่ยแล้วก็ช่วยดีแรงมากคิดว่าสมาธิเกี่ยวไหม
เกี่ยวครับสำคัญมากเพราะว่าคืออย่างสอบ
ทำไง
TOEFL นี่มัน
นาน
นานนานมากแล้วคือ
4 ถึงชั่วโมง
ถ้าเกิด ใช่ครับถ้าสมาธิไม่ดีนี่คือ
กี่ชั่วโมงบอกเขาได้
ประมาณ4 ชั่วโมงกว่าครับสี่ชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงกว่ามาแล้วแล้วถ้าสมาธิไม่พอ
ถ้าสมาธิไม่พอคือสอบแค่ครึ่งแรกนี่ก็คือหมดแรงแล้วครับ
น็อกเอานะฮะ <laughs> เอ็นดีเบเก่งมากสรุปก็คือมีภาพ100%แล้วมีศัพท์ไหม
สับต้องมีเลยครับ
เวลาไปอ่านนี่ศัพท์ที่อาจารย์บุญชัยสอนนี่พอมีบ้างไหม
มีครับคือ
กี่เปอร์เซ็นต์ประมาณบอกไปตามตรงเลยไม่เป็นไร
ผมว่ามีหมดเลยนะครับ
ตบมือจังนะครับ นานๆหน่อยก็ได้ <laughs> ว้าวอย่างนี้ดูปุ๊บก็รู้เลยถึงมันถึงแปลงเป็นภาพได้ทันทีเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
มีเทคนิคอะไรบ้างในการที่จะจำศัพท์ได้เยอะ
ก็ปกติคืออย่างเวลาผมอ่านพวกหนังสืออะไรเงี้ยหลักการก็คือว่าถ้าเกิดเจอศัพท์อะไรที่ไม่รู้เนี่ยก็คือต้องเปิดดูทันทีเลยตลอดนะครับคือก่อนหน้านี้ผมก็จะไม่ค่อยสนใจคือเจอศัพท์และศัพท์ไหนที่ไม่รู้ก็คือปล่อยไปแต่ว่าคือตอนที่ฝึกเนี่ยคือศัพท์ไหนที่ไม่รู้ต้องเปิดให้เข้าใจให้หมดเลย
สมาธิมีสองแบบจากการบริกรรมเนี่ยกับการที่นะครับมุ่งมั่นจะเอาสิ่งนั้นให้ได้เห็นหรือเปล่าครับนี่คือเทคนิคเขาสองใช้สองวิธีและแต่อันหลังนี้จะแรงกว่าอันแรกด้วยนะก็คือเขียนมันจะเอาให้รู้จริงๆเลยใช่ไหมแล้วมีการทบทวนบ้างป่ะ
ทบทวนครับ
อ้าวก็ทำงานเยอะแยะนี่ไม่มีเวลามาเรียนหนังสือก็ดีแล้วบุญชัยจะมาทบทวนอะไรเอาเวลาที่ไหนไปทบทวน
คือจริงๆตอนแรกผมต้องออกตัวก่อนว่าผมเป็นคนที่ไม่
ฟังดีๆฮะมีจริงๆปลอมๆเยอะนะฮะจริงๆจริงๆใช่ลำคาญนะฮะห้าครั้งก็จริงๆอ่ะพูดปลอมหน่อยก็ได้ไม่เป็นไร
คือผมไม่ใช่คนที่ขยันนะครับแต่ว่าพอตอนหลังมันมี deadline ว่าต้องการที่จะ apply ไปเรียนต่อครับมันก็เลยต้องแบ่งเวลาให้ได้
ชื่นใจไหมต้องมีอะไรครับ goal นั่นเองต้องปุ๊บจิตมันรวมตอนนั้นลุยเลยไหม
ก็ลุยเลยครับอัดเต็มที่เลย
ไม่มี negative เลยใช่ไหมลุยเลยไหม
ฮะใช่
มาแล้วสำคัญมากเก่งมาสรุปก็คือศัพท์ก็จำได้ลุยนะเอาให้ได้นะแล้วก็อ่านเยอะๆเดี๋ยวก็จำได้เอง listening นี่ค่อนข้างยากนะ30โหแต่ฝรั่งนะครับนมเนยฟังมันลำบาก some accent liaison เสื่อมเชื่อมเสียงอะไรเงี้ย it is เลยงงหมด30ได้กี่คะแนนครับ
ได้29ครับ
ตบมือให้หน่อยครับไม่ตลกแล้ว ladies and gentlemen 29 นักเรียนใหม่โดยเฉพาะนะที่ของจริงฮะ live interview โอเค no fake <laughs> interview at all ทำเทคนิคอะไรอะเวลาฟังต้องมีภาพไหม
อันนี้คือถ้ามีภาพครับ
ดูด้วย ต้องมีไหม
มีครับ
ทำไมต้องมี
เพราะว่าจริงๆ listening นี่
<laughs> ขอโทษทีโบกหัวจ่าเดี๋ยวเราโบกกันมีเกิดจะ
เพราะว่าคือ listening นี่คือมัน
ตั้งแต่วันนี้ไปอาจารย์สอนอยู่ครับพวกว่าจริงๆนะ วันเดียวอีกฝั่งหนึ่งคิดว่า you love to lie ห้ามพูดเออ
ครับผม
นะปลอมๆอะไรเงี้ย
ครับก็ listening นี่จะค่อนยิ่ง
เอาเสียง listening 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 ฮะ
จะ